ป้านัทจะมาพาดูน้ำค้างเกาะบนต้นไม้ ดูซิว่าจะสวยแค่ไหน สวยเหมือนคำเล่าลือหรือเปล่า เกาะกันสวยงาม สวยมาก อันนี้ไม่ใช่หิมะนะ เป็นน้ำค้าง โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลย ตอนนี้-3 องศานะเพื่อนๆนะ อยากจะบอกว่าสวยจริงๆนะ สวยมาก แฝงไว้ด้วยความเย็นเยือก อันนี้ดอกไม้นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหญ้า สนามหญ้า มันสวยจริงๆเลยนะ สวยแบบ แต่มันก็แฝงไว้ด้วยความเย็นเนาะเพื่อนๆเนาะ เหมือนดอกไม้เลย ต้นนี้โดยปกติจะเป็นดอกสีขาวนะ ตอนนี้ก็หิมะเกาะ น้ำค้างเกาะ ไม่ใช่หิมะเกาะ ก็เป็นดอกสีขาวเหมือนกัน เหมือนดอกไม้ ถ้าไม่มีลมก็จะอยู่อย่างนี้นะ ถ้ามีลมก็จะร่วงลงไป ดูต้นนี้สิ สวยนะ พามาดูความสวยของน้ำค้างเกาะบนต้นไม้ ทางเข้าบ้านนะ สังเกตตรงนี้ไหม นี่โรยเกลือนะ ไม่ลื่นนะ เดินสบายเลย โรยตั้งแต่เนี่ยแหละประตูออกไปเลย ส่วนตรงนี้ ใสเลย อันนี้ไม่ได้โรยเกลือนะ อย่าไปเดินนะ ลื่นหัวทิ่มหัวตำ จะลื่นมาก แต่ถ้าโรยเกลือเดินสบาย ข้างบ้านที่เมืองเวสบี้ เพิ่งเลิกงานก็เลยสวย แต่ไม่ได้เข้าไปถ่ายในป่าให้ดูนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ป้าทำงานเขาพักร้อนกันเยอะ ก็เอาแค่ข้างๆบ้านนี่แหละ ท้องฟ้าก็ยังสวยนะวันนี้นะ อุณหภูมิ-3 องศานะ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เข้าบ้านก่อนเริ่มเย็นมือแล้ว สวัสดีค่ะ